พูดแพนด้าลงทางกันหน่อยพี่วัน <laughs> เมื่อกี้ขับเลยไป
ทักทายก๊อฟ มาเงียบๆเหมือนผีหลอก เสือ มาเติมน้ำมัน
อืม อืมอืม อืม อืม โอเค อืม ล้างเลือด พอดีเอาเลือดไปแม่นที่ ล้างเลย ที่หกตัวแล้วเนี่ย
อืม
ที่ก็โปรเจกต์เนี่ยอืม
อ๋อ
โอ้ดาวเลย
ชาเขียวเย็นค่ะ
โอ้ดาว อืม โอ้ดาวเลยอะไรดาวดาว อืม อืมถุงหน้ามาใส่อะไรตัวนี้
หอมมาก
อืม อืม อืม
สวัสดีนะครับทุกคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe' ครับ อยู่กับบรรยากาศหนาวๆกันเลยทีเดียวเชียว วันนี้เรามาช่วงบ่ายนะครับทุกคน <laughs> ช่วงเช้าผมไม่ไหวจริงๆพี่อ้อยอากาศเย็นมาก
ไม่มาสู้ด้วยกันเลยนะคะ
ไม่ <laughs> ไม่มาสู้ความหนาวด้วยกันเลยใช่ไหม
อ๋อ
หนาวจัดนะครับ ดูสิลมหนาวนะครับทุกคนตอนนี้ อือหือ นี่คือเมนูอะไรพี่อ้อย
ชาเขียวส้มค่ะ
ชาเขียวส้มด้วยนะครับ สีเขานี่แยกชั้นเลยนะพี่อ้อยดูสิ
ใช่ค่ะ
อย่างสวยเลยแก้วนี้เท่าไหร่ครับ
สามสิบบาทค่ะ ทานไหมคะ พี่ก๊อฟสักแก้วไหม
น่าอร่อยมาก
อันนี้ของลูกค้านะไม่ให้พี่ก๊อฟ
<laughs> ครับ เดี๋ยวพี่อ้อยจะไปแช่เย็นมาให้ครับ เอาพี่อ้อยว่าโรงเรียนเปิดแล้วทำไมเงียบจังเลย ปกติจะได้ยินเสียงเด็ก
เด็กน่าจะยังไม่มา
ปกติปกติจะได้ยินเสียงเด็กเจี้ยวเจ้าเจี้ยวเจ้านะพี่อ้อย
อืม เด็กน่าจะไม่ได้มานะคะ
มอโต
ใช่ น่าจะเป็น
มอโต
ระดับ
<laughs> มอโตมอต้น
น่าจะระดับสูงมา ระดับ เจ้าของบริษัท โอแอน
เด็กโต
ทาน ดำเย็นนะคะ
อืมสี นี่เขาเรียกชาดำเย็นใช่ไหม
ใช่ครับ สีสวยมาก
ใช่ ใสๆเลยนะ สีทองแดง อืมดูสิ โดนแสงใสผิง
แก้วนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะ
ลูกค้ารอด้านบนนะพี่อ้อย
เก้า สิบบาท นมสิบบาทเอาสิบบาท เลือกเลือกก้อนแล้วจงเอาเลือกก้อนแล้วจงเอา
โอ้ยวันนี้ชาเขียวพี่อ้อย
ใช่ว่าเอา
ต่อกันติดๆเลยนะครับนี่
ก่อนก่อน
อันนี้เป็นเมนูลูกค้าสั่งไว้นะครับ ชาเขียว ปั่น
วางวางลง วางลง
โถสวยๆทุกคน สีฟ้าด้วย เดี๋ยวพี่อ้อยขึ้นไปรับออเดอร์พี่ฟูดสักครู่นะครับ
บ่ได้บ่แบ่ง บ่ได้บ่แบ่งแล้ว
สกูตเตอร์น้องน่ารักดีนะพี่อ้อย <laughs> ดูฮะ ทุกวันนี้เด็กๆชอบแบบนี้แหละ
ขับง่ายนะคะ
<laughs> จับจูงไปเลย
ใช่
อย่าฝากแกกินผมไม่ได้คิดตังค์
ชาเขียวปั่นสามสิบบาทนะคะ
โอ้ย สวยจังเลย ชาเขียวปั่น
อร่อยหวานมันนะครับผม โอ้ยหนาว อากาศเย็น นะทุกคนปวดหัวเลย อากาศเย็น
น้องไอ้ลูกน้ำปัน
ได้ขนมแล้วลืมชาเขียวเลย <laughs> เล็กน้อย
อันนี้เป็นอเมริกาโน่นะคะ อเมริกาโน่ไม่ใส่อะไรเลยนะคะตัวนี้ ไม่ไม่ใส่หวาน ไม่ใช่ไม่ใส่อะไรไม่ใส่หวาน
เรียกว่า black coffee ได้ไหมพี่อ้อย
ไม่ค่ะมันคนละแบบ
ไม่ได้ใช่ไหม อืม
สำหรับพี่อ้อยนะสำ
ถ้า black coffee คือไม่ใส่อะไรเลย คือกาแฟล้วนๆเลยไหม
ก็เหมือนกันค่ะ แต่ว่าการการกัดการกรองน้ำออกการสกัดกาแฟออกมามันจะคนละแบบ
อืม
อันนี้มันก็มันก็แล้วแต่ความเข้าใจของใครของมันนะคะ ทุกคน
ครับ
พี่อ้อยก็ไม่รู้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดเนอะแต่ว่าความเข้าใจพี่อ้อยคือประมาณนี้ ว่า black coffee ก็คือการลากกาแฟยาวเลยนะคะ ส่วนอเมริกาโน่ก็คือผสมน้ำเปล่าด้วย อันนี้คือความเข้าใจของพี่อ้อยนะ
ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แชร์ข้อมูลดีๆกัน
แต่บางที่ก็ก็เรียกอเมริกาโน่เป็น black coffee อะไรอย่างนี้ก็มี ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เอาที่แบบว่ากินแล้วอร่อยก็โอเคแล้ว กินแล้วอร่อย
ลูกลูกค้าซื้อไปแล้วกลับมาซื้อใหม่ใช่ไหม
เออ กินแล้วอร่อย
ก็ชื่นใจหน่อยนะครับ <laughs> โอ้ขนาดบ่ายโมงแล้วอากาศยังเย็นอยู่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเช้าในพี่อ้อยแบบ ไม่เหมือนอยู่ในตู้เย็นนะพี่อ้อย
โอ้พี่อ้อยใส่เสื้อแขนยาวสองชั้นเมื่อเช้า ได้ข่าวว่าตากล้องไม่ตื่นเลย
<laughs> ไม่ไหวครับ น้ำมูกไหลนะสิพี่อ้อย
ได้ข่าวว่าตากล้องอู้งาน
เออ จะมายืนสูบขี้มูกกึดๆตอนเช้าก็ไม่ได้เนาะ
พี่อ้อยยังได้เลย
พี่อ้อยต้องตื่นนะลูกค้าตอนเช้าเช้าอเมริกาโน่นะ อันนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะ ไม่หวาน ลูกค้ามีวงเล็บด้วย ตอนนี้พี่อ้อยหาแก้วไม่เจอแล้วนะครับตอนนี้
นะคะ
เอ้ยไม่ใช่หาฝาไม่เจอ อ๋อจะใส่ฝาแบน ตะกี้พี่อ้อยหยิบฝา
อเมริกาโน่ เก้าสิบห้า
อืม
อันนี้มันใช่ฝาป่ะ
ครับ พี่ฟูดมายืนรอแล้ว มา ได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอ ขอ ไม่ทำไมว่าตอนที่ขอเล่นร้านนี้นะ
ไหนคะ
ขอเล่นหรือว่าก็ขอ
ไปซื้อขนม
อืมเหรอ
เอา ชาเขียวหนึ่งค่ะ
จ้า
แล้วก็อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
จ้ะ
ตัวตัดด้วยไม่ได้ นะ
เขียวเลยล่ะ
เอาไม่ได้ เอาไม่เลย
อืมเหรอ
เอาเยอะนะ
แม่นั่นคืออะไรอ่ะ
แม่จะเป็นลม
ไม่แน่หรอก
เออ อันนี้เราทานลูกตาแล้วนี่
ยาสี แม่นั่นคือยาสีฟันเหรอ
ไม่ไม่มันกินได้เป็นเยลลี่
จริงด้วย
เออเอามามา
แม่นั่นคือนี่อะไรอ่ะ
เยลลี่เยลลี่กินได้
ไม่นี่อะไร
ไม่รู้
นี่นะเอามาจากไหนเหรอ เอาจาก
เป็นเท่าไหร่ครับ
อันนี้นะน่าเกลียดนะ
อันนี้สี่สิบ
แต่นี่คือที่อะไรอ่ะนี่นี่
ไอ้ นมสดน้ำผึ้งปั่นเท่าไหร่คะดูให้พี่หน่อย
นี่ มันเป็นดี
สี่สิบครับ
สี่สิบเป็นห้าสิบห้าสิบบวกสี่สิบเป็นเก้าสิบบาทจ้า
เนี่ย
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะ
แม่ แม่แม่นิวแม่ แม่อันแม่
ทอนให้น้องหรือยัง
ถอนตังค์ให้น้องยัง
อืม
ทอนหรือยัง
แม่ทำคนเดียวเหรอ
ใช่
ยังใช่ไหม
แม่แล้วว่าพี่ฉันลืมหมวก
คุณค่ะ
หมวกอยู่ไหน
หมวกหมวกแต่อันนี้เราคิดว่ามัน ไม่เอาอ่ะ เราคนที่คนหมวก
มีลายนิชารอแป๊บนึงนะคะ
ได้ค่ะ
นี่นะนี่นะหนู แม่ยังนี่นะ
ไม่หนาวหรอก
นี่นะคือฉัน คนเดียวเหรอ
นิชา แม่บอกว่าอย่าแต่งหน้าเห็นไหมขอบตาดำ
มันคือ
เหมือนคนไม่ได้แต่ง
เฮ้ยรุ่นนี้ด้วย
ใครนะ
แล้วหนูอินเหรอ
ใช่ใช่
ไหนอะหนูอินนะ
ไปแล้ว แม่น้องหนูเป็นครูอยู่นี่ไง
แม่หนู ไป แม่โทษ เขาทำเก่ง
โอ้โห
แม่ทำ
<laughs>
เนี่ยนะ
ไม่ใช่เลย
น้องว่าเขาทำเก่งแล้ว
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เอาไปถ่ายรูปอยู่ร้านสนุกมา
อ๋อ เขาจัดมุมใหญ่มุมใหม่เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็
ยังไม่ได้ไปเลย
ไม่เมื่อกี้มันก็ถ่ายไม่ค่อยได้อะคนคนเต็มเลยแบบพวกเด็กนักเรียนอย่างเงี้ย
อืม รอคนซาซาก่อนนิดนึง
ใช่ ถ่ายข้างนอกมันเป็นเหมือนทะเลอย่างเงี้ย
แม่ใส่เยอะแท้
จ้า
แม่เอาเยอะๆเลยเหรอ
แม่กินวันละสองแก้วเลยน่ะ ไปถึงไม่สั่งเขาไม่ได้เขาจะไล่ออกจากร้านตัว
แม่ต้องปวดท้องหรือแม่จะปวดท้อง
ไม่ได้
แม่ต้องปวดท้องหรอกที่ไรอ่ะ
อะ
เออ
ชุดสวยเลย
เอาปะเนี่ย เออ
ขอบคุณครับ
ไปกับนิวบอกให้นิวสั่งนิวเขาไม่สั่งนิวบอกกูจะกินร้านหน้าโรงเรียน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ก็เลยเออ ต้องกินอีกแก้วหนึ่งก็ได้
จะปวดท้องเลย
เอายังไงตัวเองใส่เสื้อแขนยาวเนี่ย
หนูไม่กินนะแต่หนูขี้นะ หนูขี้เป็นน้ำนะ ไม่กิน แม่เอาเดียว ไม่เอานะขอแม่
เดินไปทิ้งขยะให้แม่หน่อยงั้นอ่ะ
เครื่องพี่ออยโยกนะ
นะ
อันนี้เป็นอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะจ๊ะ
แต่น้ำแต่ไม่ได้หนูไม่หนาวไม่ งั้นมันพัดหนูหนาว นี่นั่นหนาว โอ้ยหนาวอ่ะ ทำเก่งนะ
แก้วออก
แม่ค่ะเขาใส่น้ำผึ้ง เขาขายคลิปอยู่
ว่า
<laughs> ชอบชอบฟังน้องคุยกัน <laughs> สองคน
แล้วก็จะถามกันเองมันว่า
อ่าเราก็จะถามกันเอง
กินอยู่บ้าน หมูว่ากินอยู่บ้าน แล้วคือก็ต้องกินอยู่บ้าน
น้องชมพี่อ้อยว่าชงเก่งนะ
แต่งตัวน่ารักเลยไปถ่ายรูปมา
หนูไม่ทำผมแล้วเนี่ย ไม่ทำผมอ่ะ แม่ผมหนูตะ หน้าหนูนะหายแล้วเนี่ย
ก็จะมีการบ้านมีอะไรให้
ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าให้ไปหรอกเนาะ พี่ก็
ชอบวิปครีมอะ
เพิ่มวิปครีมเนาะ พี่ก็ไปว่าชาเขียวอีกแล้ว
เมนูอร่อยเนาะ อืมเด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้ว
อะไรนะคะ
เห็นเด็กนักเรียนเลิกเรียนเดินกลับบ้านกัน
สบายใจ
<laughs> เอ้าพี่อ้อยใช้วิปตัวนี้แล้วเหรอ
อะไรคะ
เนี่ยพี่อ้อยใช้วิปตัวนี้แล้วเหรอครับ
ไม่ค่ะก็กระปุกเดิมยังไม่หมดเลย
ช่วงนี้ อ๋อ แค่แต่ก่อนเห็นพี่อ้อยใช้ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นหาซื้อยากแล้วค่ะ
หาซื้อ
ใช่ ที่บิ๊กซีเขาไม่เอามาขายแล้วอะ
อ๋อ
ตัวนั้นมันจะทนมันจะคงตัวได้ดีกว่า
ครับ แถวนี้มีวิปครีมด้วย ชาเขียววิป บอกเพิ่มเท่าไหร่เนาะพี่อ้อย
สิบบาทจ้า
สิบบาทนะครับ
แต่ว่าตัวเนี้ยมีน้องคนนึงมาชิมแล้วเขาบอกว่าอร่อยนะ
ครับ
เขาบอกว่าวิปอร่อยมาก
ดูเนื้อนุ่มๆเลยนะ
ใช่
นี่โอ้ยน่าทานจังแก้วนี้ อ่ะโอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะ CoffeeChaCafe' แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนสวัสดีครับ ไปละพี่อ้อย
บ๊ายบาย หนาวแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นสี่สิบบาทจ้า ค่ะ